สวัสดีทุกๆคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกาชาเครื่องประดับกันนะครับ จากตั๋วนะครับ จากตั๋ว ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เปิดกาชาตัวละครไปแล้วนะครับ ใครที่อยากดูสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ไม่น่าไกลกันจากคลิปนี้นะครับ มาครั้งนี้เรามาเปิดกาชาเครื่องประดับกันนะครับ เอาจริงๆผมก็อัดต่อจากกาชาตัวละครแหละนะครับ ความเดือดดาลยังอยู่นะครับ <laughs> ยังอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าครั้งนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ กาชาเครื่องประดับเนี่ยผมมี สองร้อยสี่สิบห้า ใบนะครับ แล้วก็มีจากเครื่องประดับของดันผู้กัน สิบหก ใบ แล้วก็ตั๋วทองอีก สามสิบเจ็ด ใบนะครับ เรามาเริ่มกันที่เบฟโซกันเลยนะครับ เราจะไม่เปิดร้อยครั้งนะ ร้อยครั้งมัน มันกลัวสลายเกินอะนะครับ ร้อยครั้งอะครั้งแรกก็ยังไม่มีนะครับ เครื่องประดับคงจะเร็วกว่าตัวละครนะครับ เพราะว่ามันดูง่ายกว่า และมันก็ออกยากกว่าตัวละครเยอะเลย เออ เราก็จะกดรัวแบบนี้เลยนะครับสำหรับเครื่องประดับ ขอ ห้าดาวเดือนละครั้งผมก็พอใจนะครับ ขอไม่ซ้ำนะ ไม่เอาแบบกังเขนคิมซี่สีส้มรัวนะ ไม่เอานะ ไอ้นั้นคือจัดหนักเกิน มาละหนึ่งเป็น อืม ผมแอบกลัวว่ามีแล้ว ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีหรือยัง ขอเถอะ อย่าเลยนะ อ้อ มีแล้วจริงๆด้วยเหรอ อืม เออ มีแล้วนะครับ มีแล้ว ทำไมออกแต่ของซ้ำวะ เออ ขอของใหม่เถอะ ให้ของใหม่หน่อย อีกอัน ผมอยากได้ใหม่อ่ะ ให้ใหม่หน่อยเถอะ ตัวละครก็จัดหนักผมไป เครื่องประดับอย่าหนักเลยนะครับ ขอแชปปี้ทองอ่ะ อยากได้มากนะครับ แชปปี้กระต่ายทองนะ ไม่เอาหมาไม่เอาเป็ดนะ ไม่อยากได้ หมาเป็ดนี้พอทีนะครับอืม ลุ้นทุกครั้ง ไอ้พวกยันพวกนี้ก็ดีนะ ผมยังไม่มีอะไรสุดๆเลยนะยัน ว่าจะไปทำยันให้มันเจ๋งๆหน่อย อ่า ไอ้พวกยันเผ่านะครับ เอาไว้ลงดันกิวได้ดี มันบวกทั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ อืม รวดเร็วนะครับรวดเร็วทันใจ ปับ มาดูตัวทองกันบ้างนะครับสลับมาหน่อยนิดหนึ่งนะครับสักสิบใบหยอดไปก่อน มายังไม่มา กลับไป Brave Soul ต่อ ตัวทองมันมันมีลุ้นมากกว่า Brave Soul สำหรับผมนะสำหรับของสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับไม่ใช่ตัวตัวละครตัวตัวละครเนี่ย ผมว่า Brave Soul มีลุ้นกว่าทอง <laughs> เพราะ Brave Soul ออกหนักให้ผมกว่าตัวทองนะตัวทองตัวละครเนี่ยออกน้อยนิดมาก แต่เครื่องประดับเนี่ยตัวทองส่วนใหญ่ออกให้ผม ไอ้พวกยันพวกนี้ได้มาเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะผมชอบ แต่จะดีต้องสีแดงนี่เป็น เสียวว่าจะมีแล้ว ไอ้นี้คือเสียว หลังๆคือของซ้ำผมเยอะมากอ่ะซึ่งซึ่งเอาจริงๆผมขาดเยอะนะแต่มันก็ออกซ้ำให้ผมบ่อยอ่ะ โอเคไป โอ้โล่งโล่งอกนะครับ ของมนุษย์ผมไม่มีเลยนะไอ้ที่บวกของมนุษย์เนี่ยอย่างน้อยเป็นสีม่วงให้ผมของบอลเอาไว้ไร้สังกัดโอเคเลย โอ้โล่งไปนะครับ เดือนนี้ได้ใหม่มาแล้วหนึ่งอันอย่างต่ำนะครับ มาอีกหรือเปล่า ผมยินดีให้มาต่อรัวๆนะครับ <laughs> อุปกรณ์ดีๆเยอะๆอ่ะดีนะครับดีผมว่าดีกว่ามีตัวละครบางตัวอีกนะครับอุปกรณ์เยอะๆเนี่ย อุ้ย ถ้วยอันที่สามแล้วมั้ง ขูลุ้นตัวโกงออกมาคือแบบ โอ้ อันที่สามแล้ว อ่ะล็อกให้เขาหน่อยไหนๆก็เป็นของห้าดาวแท้ เออเออเจริญ <laughs> เอาเป็นยมทูตไม่ได้เหรอวะ ยมทูตอะยังไม่มีนะครับแต่อารันคาเนี่ยมีเต็มที่เลยแม็กเลย ปั๊บ ปะไปดูเบฟโซนต่อเอ้ยไม่ใช่ดิดูตัวทองกันต่อนะครับว่าตัวทองครั้งนี้จะจัดโชคให้ผมหรือเปล่า อืม จงเชื่อมั่นนะครับ อืม เจ็ดใบก็เปิดนะครับ ตัวทอง ตัวทองผมว่ามีลุ้น อย่าให้ลุ้นอย่างเดียว ออกให้ด้วยจะดีมาก ไม่ออกว่ะ เรามาตั๋วความหวังของเรานะครับ ความหวังสุดท้าย ตัวเครื่องประดับกำลังนะครับ ไอ้นี้จะออกแต่ของประดับสีแดงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่ผมลงอย่างบ้าคลั่งนะครับ มันจะออกให้ผมทุกรอบเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีแค่สิบหกใบ ซึ่งต้องมาวัดกันว่าจะออกหรือเปล่า ถ้าเกิดออกขอเป็นของยมทูต ไม่ก็แชปปี้ทอง จะดีที่สุดมนุษย์ก็ได้ เออ ออกไหมไม่ออก โอ้โห อุตส่าห์ลุ้น อ่ะ หกใบ หกใบก็ลุ้นได้ อือหือ ไม่ออกให้ โอ้โห ลุ้นได้ลุ้นอย่างเดียวนะครับ ไม่ออกให้ โคตรเศร้าเลย อ่ะ ห้าใบเราก็เอานะครับ อ่า ไม่เป็นไร จริงๆ ครั้งนี้เขาก็ออกให้เยอะแหละนะครับ ได้ทั้งสามชิ้น ถึงมันจะซ้ำก็เถอะนะ ถึงมันจะซ้ำก็เถอะนะ เราได้เป็น เนี่ย สามอันเนี้ย ซึ่งสีแดงผมเนี่ย โอ้โห ไอบอลนี่ผมก็มีสองอันเลยเหรอ โอ้โห สามอันแล้วอะ กินจนตาแข็งอะ ถ้วยชาเนี่ย โอ้โห พระเจ้า ออกอย่างอื่นบ้างเถอะ ส่วนสีเขียว ครั้งแรกผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ดันออก ดันมีแล้วด้วยนะครับ เนี่ย อ่า เออ ก็ไม่เป็นไรนะ ของห้าดาว ดีกว่าไม่มานะครับ แต่จะดีที่สุดเลยคือของไม่ซ้ำนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าออกใหม่ให้เราหนึ่งอันนะครับ อ่า รีให้เลยแล้วกัน โอ้โห ผู้การผมหายไปไหน รีให้เลยแล้วกัน ไร้สังกัดสีม่วงสาย skill ตัวไหนเก่งวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ไม่เอา โอ้ อีกช่องเดียวเอง พลังกดดันวิญญาณไม่ได้เหรอ พลังกดดันวิญญาณมาเถอะ ตาเหลือกด้วย เออ โอเค โอเค อ่ะ ได้ เออ โอเค ถือว่าสำเร็จนะครับ ถือว่าสำเร็จ แล้วก็ตัวละครไร้สังกัดสีม่วง ขอดูหน่อย มันมีตัวอะไรเด็ดๆ ผมยังคิดไม่ออกเลยนะ ไม่ใช่ว่าได้มานี่เอามาดองก่อนนะ อือหือ อ๋อ อันนี้เกิดใหม่ได้ เอานี่สิ ระดับความยากสิ <laughs> ไม่แตกต่างกันเลย โอ้ รอนะครับ รอตัวละครสีม่วง สาย skill เก่งๆในอนาคตนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะ เออ จัดหนักซะงั้น <laughs> รอก่อนนะครับ รอก่อน เพราะว่าสองตัวแรกมันตีปกตินะครับ ส่วนสามตัวหลังมันไม่ได้เรื่องแล้วเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ดวงไม่แย่เลยนะครับ ออกของใหม่ให้ผม ถึงมันจะยังไม่ได้ใช้ ก็เอามาดองก่อน รอในอนาคต เดี๋ยวก็มีลายสังกัด สีม่วงสาย skill ดีๆ สักตัวมาแหละนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ รอกันก่อนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ